สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะกับช่อง Pookie Dan Champa นะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจติดตามด้วยนะคะ มือใหม่หัดทำนะคะทุกคนจ้า วันนี้มี ไอ้ตำมะคุงเนาะคิดอยาก อยากตำมะคุง เอาเลยจ้า แหม อืมแซ่บอ่ะ อืม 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 แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า จ้ะ สะเดาจ้ะพี่น้อง ใบสะเดา อืม หัว แซ่บพี่น้องแซ่บ กะหล่ำ กะหล่ำ อืม มื้อวันหยุดนะจ๊ะ ชิวๆเลย วันหยุด วันอาทิตย์ เรากลมๆเลยจ้า อืม พอดีสั่ง สองหวักเลยพี่น้อง วันหยุดพากันไปเที่ยวใช่เนาะมื้อนี้ วันหยุดวันอาทิตย์ หยุดงาน กี่ไปได้ไปใช้แล้วมันกี่อยู่บ้าน อืม แซ่บ ทั้งเซฟทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แซ่บปากลำบากตูดพี่น้อง อืม อืมไข่ดาวมา ไข่ดาวมา อืม มือนี้มือนี้มานำ สากหลังสีสีม่วงนะจ๊ะ อืม ทุกคนค่ะ ปลาร้าจ้ะ เคยสีกบ่จ้ะ มาจ้ามาสีกน้ำกันนะจ้า สีกปลาร้าอืม ปลา อืม อืม ขอบคุณ ชุดตัวนี้พี่น้องชุดตัวนี้แซ่บหลาย อ๋อเนี่ย อืม เผ็ดพี่น้อง อืม อร่อยจุงเบย อืม อืม ถั่ว กระเทียม กินแซ่บๆกับน้องปุกกี้ คนเดียวอีกคือเก่า แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บหลาย อืม นะ กะหล่ำ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บก็ถึงสวงตำไทยตำลาวให้ห่วงตำไทยตำลาวให้ห่วงสูตรของยายปุกกี้โอ้ยแซ่บอีหลี <laughs> เลยจ้ะ อืม แซ่บจ้ะ กินนำกันพี่น้อง อืม นี่ค่ะพี่น้องค่ะแซ่บบ่ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อแซ่บเด้อค่ะ อืม เพื่อสิกินเบิดเนาะพี่น้อง เดี๋ยว อ๋อมาจ้ะ ขึ้นมาเบิดดอกพี่น้องเอ้ย เผ็ด ขึ้นมาเบิด ปุกกี้ก็จะได้จบคลิปสำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พบกันในคลิปหน้า ต้องขอขอบใจ ที่เขามารับชม คลิปวิดีโอของปุกกี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศขอบคุณหลายๆจ้า